อ๋อ สรุปว่า ผม สลบไปบ่
ก็แม่นแล้วเนาะ มึงสลบไปเป็นมือเลย อายเนี่ยเสียใจหลาย กำลังมาสิพายปอดว่าอันน่ะ
โอ้ยไอ้สุดจะจะบ้าจังบ่ ผมถูกตีหัว บ่แม่นจมน้ำ
ไอ้ผา มุกขอโทษเด้อ ที่เข้าใจผิดว่า อ้ายเป็นบักโรคจิต ก็เลยใส่สเต็ปแฮงเลย
บ่เป็นหยังหรอกครับ มันเป็นความซวยของอ้ายเองล่ะ ที่ มีอ้ายชื่อประหลาดๆแบบนี้
เอาโทษกูอีกแล้ว ซื่อบริสุทธิ์เนี่ยพ่อแม่ตั้งให้กูนะเว้ย
เอาพอได้แล้ว พากันไปกินข้าวกินปลาสิได้มีแฮง
ไปไปไปลุกขึ้นบักละลุกขึ้น
เฮ้ยแก โอ้ย